รักศักดิ์ศรีมีคุณธรรม นำวิชาการสืบสานงานพระราชดำริ เป็นสิ่งที่ราชประชานุเคราะห์บ่มเพาะให้ ทั้งเทิดทูนสถาบันเหนืออื่นใด พัฒนาเด็กไทยเป็นคนดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ พื้นฐานชีวิต พื้นฐานครอบครัว และสิ่งแวดล้อมแต่ละคนแตกต่างกัน วันนี้รายการมองมุมใหม่ไฟโฟกัสมาอยู่ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบหก จังหวัดน่าน สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นหน่วยงานดูแลเด็กด้อยโอกาส เพื่อบ่มเพาะพวกเขาให้เป็นคนดีมีอาชีพสุจริตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ช่วยเหลือตัวเองได้ไม่เป็นภาระของสังคมผอ.คะ ราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบหก นี้เราจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กด้อยโอกาส เพื่อให้เขาได้รับโอกาสทางการศึกษายังไงบ้างคะ
ครับถ้านักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบหก จังหวัดน่านแล้วเนี่ยเป็นนักเรียนที่ได้โอกาส
ค่ะ ค่ะ
ได้โอกาสทั้งทักษะวิชาการทักษะวิชาชีพและทักษะชีวิตได้เรียนรู้ปฏิบัติตนเนี่ยตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับซึ่งมีทั้งหมดสี่ด้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับด้านที่หนึ่งก็คือมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง
ค่ะ
ด้านที่สองคือมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม
ค่ะ
ด้านที่สามก็คือมีงานทำมีอาชีพ
อ๋อ ค่ะ
ด้านที่สี่คือเป็นพลเมืองที่ดีของชาติฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนจะต้องทำให้เขาเป็นคนดีอยู่ในสังคมได้ตามปกติสุขโรงเรียนเราจึงจัดการศึกษาตามหลักพระบรมราโชบายนั่นก็คือมีฐานการเรียนรู้ทั้งหมดแปดฐานการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนเข้าไปเรียนรู้จริงปฏิบัติจริงแล้วนักเรียนจะได้ทักษะวิชาการทักษะวิชาชีพทักษะวิชาชีวิต
ทราบว่าในจังหวัดน่านนี่มีกลุ่มชาติพันธุ์หลายๆชาติพันธุ์นี้เราจัดการศึกษายังไงคะ
กลุ่มชาติพันธุ์ในโรงเรียนเนี่ยมีทั้งหมดสิบชาติพันธุ์
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ละชาติพันธุ์เนี่ยก็จะเป็นความเชื่อการปฏิบัติหรือการเป็นอยู่ที่แตกต่าง
ค่ะ
นั้นความแตกต่างของแต่ละชาติพันธุ์เนี่ยเราเอามาหล่อหลอมเอามารวมกันให้ยอมรับวิถีซึ่งกันและกันเชื่อว่าการหล่อหลอมของโรงเรียนเราเนี่ยให้เขาอยู่ในระเบียบวินัยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันจะเกิดความรักความสามัคคีกันการหล่อหลอมของเราเนี่ยทำให้แต่ละชาติพันธุ์มารวมกันเนี่ยเกิดเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เขาไม่ทะเลาะกันทำให้เขาอยู่กันอย่างมีปกติสุขเพราะฉะนั้นโรงเรียนเราเนี่ยเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับของชาติอีกต่างหาก
ค่ะผอ.คะ ครูก็ถือว่าเป็นคนที่สำคัญที่ต้องดูแลเด็กจำนวนมากๆเนี่ย ครูเขามีวิธีการดูแลเด็กยังไง
นักเรียนที่มาอยู่กับเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนที่ประสบปัญหา
ค่ะ
หลายอย่างปัญหาส่วนตัวปัญหาครอบครัวปัญหาสังคมที่เมื่อเขาอยู่กับเราเราจะต้องให้เขากินอิ่มอบอุ่นปลอดภัยได้โอกาส
ค่ะ
นั้นเนี่ยความเป็นอยู่ของเราเนี่ยจะอยู่กันแบบครอบครัวเขาจะเรียกครูว่าพ่อหรือแม่จะเรียกผมว่าพ่อใหญ่
อืม ค่ะ
นะครับในความเป็นอยู่ของเราเนี่ยเราจะเอื้ออาทรอยู่ซึ่งกันและกันให้ความอบอุ่นเด็กที่อื่นเนี่ยเก่งดีมีสุขเป็นคนเก่งก่อนเป็นคนดีแล้วก็มีความสุขแต่เด็กอยู่กับเราเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีความสุขก่อนให้ความอบอุ่นเขาก่อนแล้วก็เป็นคนเก่งและก็เป็นคนดีเพราะฉะนั้นทำให้เด็กมีความสุขต้องเกิดก่อนเขาจะเรียนรู้ได้เขาจะเป็นคนดีได้เพราะพื้นฐานของเขาเนี่ยเป็นพื้นฐานที่มาจากหลากหลายบางครั้งเนี่ยครอบครัวก็แตกแยก
ค่ะ
นั้นโรงเรียนเนี่ยครูจะรับภาระหนักมาก
อืม ค่ะ
เป็นทั้งครูผู้สอนเป็นทั้งพ่อแม่เป็นทั้งเพื่อนเป็นอะไรที่หลากหลาย
แล้วเด็กที่มาอยู่ที่นี่เขาเรียนรู้ในเรื่องของอาชีพ เห็นว่าเด็กบางคนนี่ประสบความสำเร็จแล้วกลับไปบอกพ่อแม่ต่อ
จังหวัดน่านเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้สารเคมีนะแต่พอมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยเราเรียนรู้ว่านักเรียนเนี่ยควรจะใช้อินทรีย์เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนที่มาเรียนรู้จากเราเนี่ยเขาก็เอาไปขยายผลให้พ่อแม่พ่อแม่จะได้ความรู้ด้านการเกษตรจากลูกๆที่มาเรียนที่เรามากมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ครูมีวิธีการดูแลเด็กยังไงครับ ให้เขามีความรักใคร่สามัคคีกัน
ค่ะ เอ่อ ด้วยความที่เด็กนะคะมาจากต่างครอบครัวนะคะพื้นฐานครอบครัวไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
ถ้าอยู่ที่หอนอนเนี่ยค่ะ คุณครูก็จะให้นักเรียนสร้างความเข้าใจค่ะ ถ้าเรามีความเข้าใจให้นักเรียนทุกคน นักเรียนก็จะเปิดใจให้เรา
อืม
นักเรียนก็จะเปิดใจให้เพื่อน
ค่ะ
เมื่อเราเรียนรู้ปัญหาซึ่งกันและกัน เราก็จะนำปัญหานี้มาปรับแก้ให้เข้ากันแล้วอยู่ด้วยกันด้วยความสามัคคีค่ะกิจกรรมที่หอนอนนะคะ
กับ
ตั้งแต่ตื่นนอนเลยนะคะ เด็กที่นี่จะตื่นนอนและออกมาวิ่งออกกำลังกายกายบริหารในตอนตีห้าค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนก็จะไปทานข้าว
ค่ะ อืม
ทานข้าวเสร็จก็จะมาเข้าแถวแล้วก็เรียนตามปกติ
ที่นี่มีการทะเลาะวิวาทกันบ้างหรือเปล่าคะสำหรับเด็กๆอ๋อค่ะ
ไม่มีค่ะการทะเลาะวิวาท เพราะว่าด้วยพื้นฐานก็คือ หนึ่งละเด็กจะอยู่หอนอน ด้วยพี่เป็นผู้นำน้อง
อืม
พี่ดูแลน้อง จึงทำให้ไม่มีการทะเลาะวิวาท ไม่มีความแตกแยกอาจจะมีในรุ่นราวคราวเดียวกัน
อืม
แต่พี่ก็จะคอยสอน
อ๋อค่ะ
ว่าสิ่งที่น้องทำอยู่มัน มันไม่ถูกนะ มันไม่ดีนะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วครูก็จะเป็นที่ปรึกษาให้อีกรอบหนึ่งค่ะ
อ๋อค่ะไม่มีทะเลาะวิวาท มีแต่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอ๋อค่ะ
ไม่ ใช่ค่ะด้วยพื้นฐานครอบครัวก็คือเด็กจะมาจากต่างถิ่นต่างบ้าน
ค่ะ
ทุกคนอยากได้ความสุข เพราะที่นี่จะสร้างความสุขให้นักเรียนค่ะ
อ๋อ ค่ะ เราจะเห็นแล้วนะคะว่าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบหก เป็นโรงเรียนสร้างคนดีเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการสร้างชาติในอนาคต ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามเรานะคะ
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วถิ่นไทย
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ส่งเสริมให้เป็นคนดีมีคุณธรรม